ก็เมื่อวานนะครับที่ของพี่ประจวบมาดูรถเนาะลูกค้าที่เราไปรับจองจากฮ่องกงเดินมาละเดินมาละแล้วก็พอดีรถยังแต่งไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะพาลูกค้าไหว้เจ้าที่ขยับเอาเลิกก่อนไม่ใช่ขยับเอาเลิกเอาดอกไม้แขวนที่ตัวรถไหว้ที่ตัวรถก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ให้ลูกค้ากลับบ้านเดี๋ยวเราไปส่งที่บ้านกันบ้านด่านไม่ไกลไม่ไกล ห้าดอกจะอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็เก้าดอกจะอยู่ฝั่งซ้ายมา ถือว่าเป็น ลูกค้าที่รับจองไกลที่สุดในชีวิตละ <laughs> ไปเที่ยวด้วยไปรับจองด้วย เสื้อน้ำเงินก็จะเป็นน้องมาร์กนะ อยู่ที่ฮ่องกงเลยนะคนนี้ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาจากฮ่องกงจะไหว้เหมือนไทยเหรอฮ่องกงไอ้สายมูเลยสายมูเลยวัดเพียบ โอเคครับตรงนี้เลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินไกลนิดนึงนะครับไปด้านหลังสุดเลยนะครับ บันอ่าบันดาล ติดฟิล์มอีก อืม ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับผม อันนี้เอา ดอกไม้ออกจากเอาถุงออกจากพานนะครับ
มาถือก็ถ่ายรูปมาหนูด้วย นี่นะ
อ๋อเตรียมของมาด้วย เราจะมีเวลาล้างไหมล่ะทีนี้ โอ้ย
มานัดมาวันนี้พอดี
เดี๋ยวเชิญเลยครับมานี่เลยนั่งในรถเลย
อ่ารู้
นั่งเลยครับนั่งเลย อธิษฐานเลยนะครับผม ก็ที่เป็นช่อก็วางไว้ด้านหน้าเลยครับ
ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ครับผมทั้งคู่เลย ที่เป็นพวงก็แขวนตรงนี้ได้เลยครับ
เห็น อืม อย่าห่างต้น
ต้องเอาออกไหมหรือว่าวางไว้ทั้งคันเลยครับ
จะเอา
อ่าทั้งคันเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวตอนไปส่งเออเพราะว่าเดี๋ยวตอน
วางไว้ตรง อ่าเอาวางตรงนี้ก็ได้
ตอนส่งเดี๋ยวต่ายเอาไปนั่นให้
ค่ะ
เอาไป ส่งคืนให้ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็รอที่บ้านได้เลยครับเดี๋ยวต่ายเอารถไปส่ง หลังจากที่ปล่อยรถของคุณพี่ทองอินเสร็จไปแล้วนะครับก็ เราก็จะมาเตรียมไอ้ตัวอันติเมตนะครับไปส่งลูกค้าที่เราไปรับจองฮ่องกงอ่ะของคุณพี่ประจวบอะครับ ก็เพิ่งแต่งเสร็จแล้วก็ล้างเลย ลูกค้ามาไหว้ลูกค้ามาไหว้ที่ตัวรถละ ไหว้แม่ยานางไหว้เจ้าที่ละ
หนึ่งแปด แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งแปด
บ้านด่านอะไรตั้งสามสิบสี่กิโล ลูกค้าก็ให้ไปถึงประมาณก่อนเที่ยงได้ไหมออกออกจากนี้ก่อนเที่ยงแล้วกันเนาะขับไปเรื่อยๆ ขยับจอดเรียบร้อยโอ้ อันนี้จะขยับอีกใช่ไหมครับ
เราจะทำให้ตรงๆเขาบอกแล้วเขาเขาคนสตาร์ทไปแล้ว
เบรกมือ แม่จ๋าระวังนะแม่จ๋าระวังรถจ้ะ
คือลองตรงเลยวันนี้ อ๋อ
อืม
เออถอยนิดนึงยังดีเด้อถอยนิดนึงก็ตกละถอยนิดนึง ก็เดินไปยางเลยนี่
อะไรก็จะเป็น โอ้
อ๋อ
จับสิงโตใหญ่
เป็น เป็นตาแซบแต่ละแม่
แซ่บเลย
กินของคนเมื่อเด้อกินของคนเมื่อเด้อ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เบาขั้นนั้นเพิ่นมาจอดว่ามานำกัน
แค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาติดลูกค้าอยู่ครับ
มาบีบแต่ไหม
เอาเข้ามาที่ก่อนเด้อ
เป็นบีบแต่
สตาร์ทเครื่อง
กินดอก
เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกนะเหยียบเบรกแล้วกดกดปุ่มอะครับ
เฮ้ยปุ่มไหน
เนี่ยปุ่มตัวเนี้ยครับ
ตัวนี้นะ
ครับเหยียบเบรกด้วยครับ เหยียบเบรกครับผม
แล้วกดเลย
ใช่ครับ
แล้วกุญแจอยู่ไหน
กุญแจไม่ต้องครับกุญแจวางอยู่ที่รถแล้ว
อ๋อ
โอเคแค่นั้นแหละครับผม
ถ่ายรูปมาไปน้ำพี่โน่ฮะ
ไปเลยไปเลย
คนละตัวคนละตัวให้เธอตัวเล็กไปใส่คนละตัวเลยใส่คนละตัวใส่ถ่ายรูปเลยอีซูซุพี่โน่พี่โน่ไม่ใส่พี่โน่ว่าวันเนี่ย
ไม่ใส่ผมมาหรอ
มาเท่าไหร่
มาต่อกล้องเหรอ
เห็นไหมเราไหวก้อนคนละตัวคนละตัว
ของกันนั่นน่ะว่าไปมันว่า
ดี
ที่มันขีดแห้งบ่ฮะแกบอกอีกว่านี้
กล่องมุ่งกล่องพอดีมันไกลยืนทั้งเกียง
เอาเอาถุงมามามีได้ว่า
ไม่เห็นไป
เห็นแล้วทายท่านเลย
เออใส่ไหมซุปไหมใส่เดี๋ยวบ่ล่ะ
จังหวะนี่ใส่ผมมาเหรอครับโอ้โหใส่เอวสิพ่อทอกับต้มมัน
มีบ่มี เอ็กซ์ แอล บ่
มีใส่อื่นบ่ครับ
มันตัวนี้มันจะเป็นไซส์นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ามีจังหวะเดี๋ยวผมดูอีกอีกตัวหนึ่งมาให้
ต้มมัดมาพี่มันต้มมัด
ได้พูดออกต่อไป
ไก่สู้กันเหรอ
เดี๋ยววันรับเดี๋ยววันรับป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมดูไอ้ตัวสีฟ้าให้สีฟ้ามันจะใหญ่กว่านี้ ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามดูให้ ครับผม เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนวันรับป้ายเดี๋ยวดูให้ครับ
เก่ง
เก่งเก่ง
มันแม่นน้องนุ่นบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวอายมันถอดออกไอ้น้องนุ่นใจตัวบัดนี้ก็
โอ้ยหมดกินน้ำกันไปนี่ล่ะ
เดี๋ยว
เอามาได้ได้แบบ
ไล่คืน
มามา
เสร็จแล้ว
ไปปลากุ้งให้ไปกล่องให้ลูก
ยืนใส่
อันนี้เดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปหน้ารถนะครับ
รับรับรถก่อนไปรับรถ
คุณจะถ่ายข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรับก่อนใช่ไหมเดี๋ยวค่อยคล้องค่อยคล้อง
ขอแล้วแต่ครับ เอาของลูกค้าให้เสร็จเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
โอ้ยแต่เต้นลงมาก็เป็นตัวรับ
เออยังดีนะ
เออเดี๋ยว
บอยใช่ไหมเลย
เดี๋ยว
แล้วตรงนี้แล้วนี่นี่นี่ไม่ใช่นี่
ยังไม่เสร็จเลยรอรอทีมงานก็เสร็จก่อน
จะไปบังป้าย
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วนะมา
เนี่ยไอโฟนมองไม่คุณว่ากลับเลย
ปิดหม้อจะได้
ลูกไส้อัน
อ่ะป้าป้าคนเดียว
ลูกไส้ก็สิซื้อให้ได้ไทยลูกเจ๊นี่ก็ได้เมื่อยา
ถือกุญแจใครจะถือกุญแจเอ่ยมาน้องมาร์คถือกุญแจ
ถือก็ถือเด้อบ่ถือหนักอให้ละเอียดเสือถือ
น่ามากุญแจ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนติดกันนี่แหละ
ฮะอย่างนี้เหรออย่างนี้
ปกตินี่แหละถือปกตินี่แหละครับถือถือยังไงก็ได้ครับผม
ถือกุญแจ
ช่างภาพโอเค
ชิดชิด
มาถือกุญแจตาแชร์
ขาโบ
ตาแชร์
น้องน้อง
ยกขึ้นเรียกุญแจน่ะ
ยับเขามาซื้อโบพี่แม่บอก
อ่า
คือยืนซื้อโบเออ
บอลบางโบ
บ่เป็นหยัง
นั่นแหละ
โอ้ยสูง
น้องมาร์คเอามองกล้องตัวนู้นนะมองสองตัวนู้นนะอย่าเพิ่งมองตัวนี้นะ
แฮทซับ
ไอ้แห่ผู้นี้เนาะยืนสูงผลยาเหยียบตาขึ้นคือกันเลยเนาะ
ก็ระหว่างรอเซ็นเอกสารลูกค้าก็ถ่ายรูปกันเฮ้ยแล้วบรรยากาศน่ารักอบอุ่นมากเลย คนมาเยอะมาก
ไทยบ่
ถ้าเอาของแค่นุ่นแต่ดอกเข้าหัวข่อยเสียชี
เห็นไหม อันนี้เราเราแอบเซลฟี่
ส่งส่งที่ข้าง
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานทีมงานช่างภาพ
จับไป
ลูกค้าชวนกินข้าวแต่เราก็คงจะไม่ได้กิน เดี๋ยว อยากอยู่กินข้าวด้วยอยู่ครับ แต่วันนี้งานเยอะมาก
จ้ะ
มาแล้วมันไม่มีคนอยู่โชว์รูมก็เลยเดี๋ยวตายต้องรีบกลับถ้าตายกลับก่อนเนาะ
โอ้ยหลานชายกำลังไปเอาน้ำมาอยู่
ก็ไม่เป็นไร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 ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยว
อยากกินอยากกินด้วย
ใจจะติดต่อ
ได้โทรหาเลย อยากกินเขาด้วยอยู่ <laughs> มันไม่มีคนอยู่โชว์รูม
อยากเอาไปกินน้ำดินได้เนาะ
<laughs> จ้าไปเดี๋ยวตาย